เงินไม่ขาดมือ งานมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจ ให้จับงานใหญ่ สวัสดีครับ อาจารย์อิทธิจิต ศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายนนี้ การเงินการงานความรักและสุขภาพเป็นอย่างไร มาติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ การเงิน ในช่วงนี้ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระพุธ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เกษตรแปลว่ามั่นคง ขณะเดียวกันก็ยังมีดาวพระพฤหัส ซึ่งเป็นดาวแห่งคำว่าความสำเร็จ โอกาส ทางไกลต่างประเทศ มาสถิตอยู่ในเรือนการเงิน ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงระยะเวลานี้ เงินสะพัด เงินไม่ขาดมือ เงินที่จะได้มาจากคำว่าต่างประเทศหรือทางไกล เป็นจังหวะที่ดีนะครับ ที่จะแบ่งส่วนหนึ่งไปเพื่อการออม มีลาภ มีทางการได้เงินจากโอกาสที่เป็นลาภลอย ควรจะแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อไปทำบุญสะสมบุญสำหรับท่านนะครับ การงาน งาน อยู่ในตำแหน่ง ที่ เรียกว่ามั่นคง เหตุเพราะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระราหู ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี เกษตรอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วแปลว่ามั่นคง อีกทั้งดาวที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผู้ใหญ่ โอกาส ผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาเดินนำหน้าชะตา ดังนั้นจึงเป็นเหตุให้ งานในช่วงนี้ ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา หรือหัวหน้า ไว้วางใจ ให้โอกาสจับงานใหญ่ งานยากเพื่อทดสอบศักยภาพนำความรู้ความสามารถที่ท่านมี ออกมาใช้อย่างเต็มที่ งานนี้มีทั้งบุญและบูแน่นอนครับ เสริมมงคล ควรบูชาองค์อนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐี และใช้น้ำอบคันธมาศ ผสมน้ำอาบตัวเป็นประจำเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล เกิดความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง และสุขภาพที่แข็งแรงครับ ความรัก ช่วงนี้คนมีคู่ ความรักดูจืดๆต้องเติมสีสันสร้างโมเมนต์ตื่นเต้นให้กันและกันนะครับ สำหรับคนโสด คนใกล้ชิดที่อยากจะมาสนิทด้วยหรือคนที่มา ใกล้ตัว รู้สึกแปลกๆเร่งรัดอยากจะเข้าบ้านพบผู้ใหญ่จังเลยช่วงนี้ สำหรับในเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ใช้สมองเยอะครับใช้ความคิดมาก ระวังความเครียด โรคไมเกรนจะถามหาได้ หาเวลาพักผ่อนเปลี่ยนสถานที่นั่งทำงาน อย่าไปอุดอู้อยู่เพียงแต่ในแค่ห้องสี่เหลี่ยมเท่านั้น จบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ช่วงระหว่างวันที่ 8 ถึง 14 มิถุนายนนี้ครับสวัสดีครับ